ไหนดูดิ ร้องไห้ทำไม ไม่ต้องร้อง ไม่ต้องร้องให้กลับไปอยู่ในสวน ไปอยู่ใต้หลังคา เวลาหิวก็หลับ3 วัน 5 วัน ไม่มีใครเช็ดก้นเช็ดหน้าให้แล้ว ไม่มีใครเช็ดตัวให้น้องแล้ว ไม่มีใครเช็ดขี้ตาให้น้องแล้วนะ เวลาเขาอารมณ์ดีเขาก็เอาข้าวให้น้อง แล้วไม่ถึงเวลาน้องก็ไม่ได้กิน น้องจะมาร้องขอข้าวกินแบบนี้ไม่ได้นะ เวลาน้องอารมณ์ไม่ดีจะโวยวายไม่ได้นะ เวลาต้องการอะไรก็ไม่ได้แล้วนะ เข้าใจไหม นิคอนเซอร์ เอาไหม เดี๋ยวลุงมุนมาเอาใส่รถแล้วนะ ไม่เลี้ยงน้องแล้ว น้องดื้อ น้องชอบโวยวาย แล้วน้องก็ชอบสลัดขนบนที่นอนด้วย แล้วตั้งแต่เลี้ยงน้องนี่ ไม่มีตังค์เลย ให้น้องกลับไปอยู่หน้าสวนนะ ไม่เลี้ยงน้องนะ เวลาฝนตกก็ไปอยู่ใต้หลังคานะ เวลาหนาวก็แอบซุก ไปอยู่ใต้กล่องสกปรกนะ ไม่มีใครเช็ดตัวให้แล้ว ไม่มีใครเช็ดก้นให้แล้วนะ ขี้ตาเป็นก้อนๆ โอ้ ร้องไห้เหรอ โอ้ ร้องไห้แล้วเหรอ โอ้ ร้องไห้น้ำตาซึมเลย โอ้ ไม่ไปเหรอ ร้องไห้ไม่ไปเหรอ หืม ไหนดูร้องไห้ดิ ร้องไห้เหรอ โอ้ ร้องไห้เลย โอ้ ตายแล้ว โอ้ ทีนี้ทำยังไงดีอะ เดี๋ยวตัดสินใจใหม่นะ โอ้ ดูสิ โอ้ย ได้แล้ว ดูสิ โอ้ ไม่กอดมันกัดเหรอลูก กำลังถ่ายทอดสดอยู่นี้ ถ่ายทอดสดน้องอยู่นี้ ไหนทุกกันเซมี่ โอ้ ไม่ตะปบโทรศัพท์นี้ ถ่ายทอดสดไม่ได้แล้วนี้ โอ้ เอาขาออกเร็ว ตะปบโทรศัพท์ไว้นั้น โอ้ ร้องไห้ใหญ่เลย โอ้ ไม่ไปใช่ไหม ไม่ไปน้องก็ต้องไม่ดื้อนะ ตกลงไปไหม ตกลงไม่ให้ ไม่เอาไม่ไปเหรอ โอ้ ตายแล้ว โอ้ ต่อไปก็ไม่ดื้อนะลูกนะ ก็ฉันดูอาขอพรให้ด้วยนะ ขอพรพระเยซูให้ดาดามีพรด้วยนะ หันหน้ามาดิ หันหน้ามาดิ หันหน้ามาก่อนเดี๋ยวมาดูนี่ มาดูน้ำตาไหลอีกไหม ดูดิ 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 น้ำตาไหลอีกไหม ดูดิ เร็ว หันมาเร็ว หันมาเร็ว มันมีน้ำตาอีกไหม ถ้ามีน้ำตาจะเปลี่ยนใจ ดูดิ หันหน้ามาดูดิ เดี๋ยวดูดิ ถ้ามีน้ำตาจะพิจารณาใหม่ ไม่เอาน้องไปละ ไหนดูดิ ดูดิ ดูหน้านี่ หันมาแวบเดียวเลย หันมาหน่อยเร็ว หันมาแวบเดียว ไหนมีไหม มีน้ำตาอีกไหม โอ้ ไม่มีแล้วนะ ไม่ร้องแล้วนะ หายร้องแล้วนะ โอ้ ตายแล้ว โอ้ ต่อไปไม่ดื้อแล้วนะ รู้ฟังแล้วเนาะ ไม่ดื้อแล้วนะ ไม่กวนแล้วนะ ไม่เลาะขนบนที่นอนแล้วนะ โอ้ เศร้าเชียวเนาะ โอ้ ดูขี้ตาดิ ขี้ตามีทุกวันเลยนี่ ขี้ตานี่ทำยังไงนี่ ไม่ต้องมีขี้ตานี่ เอาปิดแล้วนะ ไม่ถ่ายทอดสดแล้ว